โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ก็เสียงน่าจะแหบๆนิดนึงนะครับผม ก็เพราะว่าคัดจมูกนะเออเสียงก็จะเป็นเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire มาตั้งสองวันเลยนะครับผม สองถึงสาม วันแล้วล่ะ เออ ผมไม่รู้ว่าฝีมือผมจะหายไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับผม ก็ผมก็จะไปลง rank สักตานะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ Heroic สามดาว แต้ม สี่สี่แปดศูนย์ มันใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เพื่อจะขึ้นเอ่อ Elite Heroic สี่ดาวนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่สามดาวนะ เออ ไปลง rank สักตานะว่าฝีมือผมจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม ไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ไป มาครับทุกคน อ่า อันนี้เครื่องบินก็ไม่โค้งนะปีศาจวุ่นวายไปแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เครื่องบินตรงเหมือนเดิม อะไรไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไร อ่า ไม่มี Airdrop Charge แล้วไม่มี อ่า มันออกไปแล้วล่ะ เออ แล้วเหมือนเบอร์สามจะแยกไปแล้ว มาดูกันว่าผมยังจะเล่นได้หรือเปล่า หรือว่าจะเล่นโง่กว่าเดิม เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ ไม่ได้เล่นมาตั้งสามวัน ไม่มีตัววะ ไม่มีตัว ที่นี่ไม่มีตัวได้ไงวะ ไม่มีตัวมาลงจริงเหรอ ฟ้าปืนสลิง โอ้ย โอเค แม็กเจ็ดวะ เอาแม็กเจ็ดดีกว่า อ๋อกระตุก เฮ้ย เกินไป
ไปที่คลังแสง
อะ ผมเปลี่ยนเอาแม็กเจ็ดแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังเป็นซองยาวอยู่วะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย มีคนเปิดกล่องแถวนี้น่าจะมีตัวอยู่ เอาจริงวะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นอะ ไปไหนละ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้อ่ะ หรือผมตาฝาดอ่ะ เห็นเขียวๆอ่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ หรือว่ามันไม่มี ผมตาฝาดหรือไงเนี่ย นั่นไง มันมีเว้ย ล่วง ขี้พาย ตั้งไอวอลไม่ติด เกือบผมล่วงแทนละ โอ้โห มันมีที่ชุบตัวเอง ชิบหายละ ชิบหาย ผมมาทำอะไรตรงนี้ มาชาร์จผมละ ล่วงหนึ่ง อย่าพึ่ง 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 ใจเย็นๆดิ ไอตัวนั้นมีที่ชุบตัวเองเหรอ ผมไม่รู้อ่ะ ถ้ามันมีน่าจะตายไปละ ไปไหน ว้าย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  มันอยู่หลังอันนี้ หลังกล่อง ล่วง ไปไหนครับ ล่วงอีก ซ้ำไม่ได้ด้วยไง มันวิ่งไวว่ะ ล่วงอีกหนึ่ง
Double kill.
เฮ้ย เกือบตาย เจ็บอยู่นะ
Triple kill.
เฮ้ย เอ็ม หกสิบ เกรียนจัด มันก็เกรียนเกินบางทีอ่ะ มันน่าจะถอยไปช่วยเพื่อน เอ้ย นั่นไง อุ้ย หลุดระยะ ไกลเกิน
Quadra kill.
เฮ้ย มันไม่ชุบกันหรอ หรือไงเนี่ย ผมได้คิวเฉย มา เปิดตู้คนเดียวเลยครับผม ฟูคนเดียวไปเลยดิ แบบนี้ก็ฟูคนเดียวหวานเจี๊ยบ แต่อย่าเพิ่งลงมาเด้อ อย่าลงมาเก็บของกัน
ไปตรงนั้น
เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรไม่รู้ ซื้อซิปมาอัพสามดีกว่าว่ะ เล่นแล้วโกงดี โกงจัดไง เมื่อกี้ยิงตายรัวๆเลย แล้วแรงด้วยไงปืนนี้ เฮ้ย ผมน่าจะดักได้นะ ไอตัวชวง เอ้ย มันอยู่ในวงนี่ เฮ้ย ตัวนี้มัน มันโหดว่ะ เพื่อนอยู่ข้างหน้านะ เบอร์สามไม่น่าจะได้อยู่ อุ้ย กดสโคปไม่ติดอ่ะ ทีแรกกดสโคปไม่ติดอ่ะ งงจัด มันน่าช่วยเพื่อนลงมาละ อือหือ หลุดไอ้วอลเฉยเมื่อกี้ นั่นไง ไม่โผล่วะเพื่อน ไปไหนครับ ไม่รอด ว่าอีกตัว ตัวไหนมันยิงผมเหรอทีนี้ ผมซ้ำได้ปะเนี่ย เอ้า คนละตัวกันเหรอ ชิบหายละมันคนละตัวกัน อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นโอ้โหเยอะด้วยไง เอ้า เฮ้ย
Dominating.
ฮะ ไม่ตาย สวยเพื่อนเบอร์สาม เพื่อนยิงมัน โอ้โห ผมตายก่อน ให้เบอร์สามช่วยผมทันเมื่อกี้เนี่ย สวยเพื่อนเบอร์สามไหนล่ะ นี่ไง ยิงมาเลยเพื่อน ยิงฟรีไปเลย สวยจ้าด ผมทำไว้อย่างดี มันน่าจะตายหมดแล้วเพื่อน ต้องช่วยผมละ เมื่อกี้ผมแบบ ยังไงอ่ะ มันลนอ่ะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนาน มันคือแบบ มันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้ นี่ถือว่าเล่นดีอยู่นะ มาเพื่อนต้องช่วยผมละ เพื่อนของช่วยผมไปเพื่อน ช่วยผมเพื่อนช่วยผมหน่อยผมจะไปของผม เพื่อนเกินไปเพื่อนแบบนี้เกินไปครับเกินไปครับโอ้โหเพื่อนผมไม่ได้ของผมเนี่ยขวามือไปเลย ผมไม่ของแล้วโอ้โหลงมาไม่รู้ว่าจะไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยเรื่องนี้ว่าผมมาจะของจะทันนะ มา โอเคครับผมครับเพื่อน ต้องไปเก็บของตัวเองว่ะไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่ได้อ่ะ ไม่มีของเล่น ถึงจะไกลแต่เราก็ไป โอ้โหแต่ว่าวงแรง เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ของผมไหมตัวนี้ อยู่ไหนล่ะอ้าว อ้าวอยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยนี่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  นี่นี่นี่ โอเค โอเคเก็บยาเก็บปืนสลิงมาด้วย เก็บมาให้หมด เฮ้ยนี่ไงยาเยอะสวย เฮ้ยเอาโทก้อนดีกว่าวะ ฟาร์มของนอกวงนานไม่ได้ต้องรีบเข้าวงละ เดี๋ยวตาย ตายหานะเนี่ย โอ้โหวงอย่างแรง ต้องรีบเข้าวงอย่างด่วนวะ
ตรงนั้น
เร็วๆเพื่อนโอ้โหรถอย่าเพิ่งช้า รถขึ้นโนน ไป โอ้โหวงแรงแล้วทีนี้ชิบหายละ โอ้ยติดติดติด ไปไปทัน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  ทัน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 สวย อ้าว โอเคทันว่ะ แต่ช่วยเพื่อนไม่ได้นะเหรียญเราไม่พอ เฮ้ยมีตัว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเวอร์เกิน เวอร์เกิน
Unstoppable!
ขอของหน่อย
เวอร์เกินเวอร์เกินผมเนี่ยเวอร์เกิน
Rampage!
เกินไปครับเกินไป พี่ก็เวอร์เกิน เฮ้ยโอ้โหรถอย่าเพิ่งพัง ไม่ไม่ผมไม่น่าไปชนเลยว่ะ เหลือผมคนเดียวซะงั้นว่ะ ไม่มีตู้ด้วยไงแถวนี้ ไม่อยากออกไปนอกวงว่ะ มีตัว ล่วง ล่วง
Killing spree! Killing spree!
โอ้โห บวกแค่สามห้าหรอ ทำไมบวกน้อยจัง อู้ได้ที่เก้าเลยเหรอ เฮ้ย ผมว่าผมฆ่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าอันดับทำไมได้อันดับเก้าวะ เหลือ เหลือน่าจะเหลือเยอะจัด เป็นตี้เศษนะผม โอเค เป็นยังไงบ้างสำหรับที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้วันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย